สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำ YouTube ทำช่องขึ้นมา ใหม่ๆเลยสร้างช่องกันมาใหม่เอี่ยมอ่อง หรือว่าบางท่านที่สร้างช่องมานานแล้วต้องการจะทำ YouTube ให้จริงจัง นะครับ ต้องทำช่องเราให้สมบูรณ์ด้วย การทำช่องใหม่ๆเพื่อนๆจะเห็นว่า เราจะประสบปัญหาเราไม่สามารถ ที่จะ เอาภาพหน้าปกที่เราสร้างขึ้นมานะครับใส่เข้าไปบนคลิปวิดีโอของเราที่เราสร้างขึ้นให้ท่านผู้ชมได้ชมนั่นเอง เราไม่สามารถเปลี่ยนได้ สาเหตุเนื่องจากช่องของเรายังไม่ได้รับการยืนยันนั่นเอง นะครับ วันนี้จะมาดูว่าวิธีการยืนยันช่องของเรานะครับ ว่าเรามีตัวตนเป็นครีเอเตอร์ของ YouTube จริงๆ ยืนยันไปแล้ว YouTube ก็จะสามารถเปิดฟีเจอร์ให้เราเปลี่ยนปกได้นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆล็อกอิน ด้วย username password ประจำช่องของเรานะครับ มาที่ด้านขวามือเพื่อนจะเห็นโลโก้ของเราเอง คลิกไปที่ รูปโปรไฟล์โลโก้ของเรานะครับ แล้วให้คลิกเลือก YouTube Studio เข้าไปเลย นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆมาที่ด้านซ้ายมือนะครับ จะเห็นมีคำว่า Dashboard Video Playlist นะครับ เมนูด้านซ้ายมือเนี่ยให้คลิกเข้าไปที่วิดีโอ นะครับ เพื่อจะไปดูวิดีโอที่เราสร้างขึ้นมานะ เราก็จะเห็นวิดีโอที่เราสร้างขึ้นมา เรียบร้อย เยอะแยะไปหมดหลายวิดีโอหรือจะมี กี่วิดีโอก็ตาม ครับ วิธีการ ต่อไปให้เพื่อนเอาเมาส์มา on ที่วิดีโอนะครับ แล้วให้คลิก เลือก ที่รายละเอียดหรือรูปดินสอหรือปากกาตรงเนี้ย นะครับ คลิกเข้าไปเลย ก็เหมือนเราจะแก้ไขวิดีโอนั่นเอง เราก็จะเห็นว่าเราตั้งชื่อเรื่องวิดีโอรายละเอียด เราใส่แท็กอะไรเรียบร้อย นะครับ เพื่อนๆมาดูตรงเมนูภาพขนาดย่อ เห็นไหมครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยเพื่อนจะเห็นว่ามันเป็นสีเทา เราไม่สามารถเลือกได้ ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากช่องของเรายังไม่ได้ทำการยืนยันนั่นเอง นะครับ ใต้ภาพขนาดย่อเขาอธิบายว่าเลือกหรืออัปโหลดภาพเพื่อแสดงเนื้อหาของวิดีโอ ภาพขนาดย่อที่ดีควรมีความโดดเด่น และดึงดูดความสนใจของผู้ชม เห็นไหมครับ ทาง YouTube ก็ให้เรา ใช้ได้ 3 ภาพ ที่ AI เขาเลือกมาแล้วจากเนื้อหาของวิดีโอของเรา แต่อาจจะไม่ตรงใจเรา เราสร้างขึ้นมาแต่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ทำอย่างไรต่อไป ไปต่อกันเลยครับ เห็นเมนูด้านหลังนะครับ ที่เขาบอกว่าดูข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยให้เพื่อนคลิกเข้าไปเลย เพื่อจะทำการแก้ไขนั่นเอง เขาก็จะมีคำอธิบายการเพิ่มภาพขนาดย่อให้เราเข้าไปที่ YouTube Studio ด้านนี้ที่ทำให้ดูแล้ว นะครับ คลิกที่วิดีโอแล้วก็ไป เลือกภาพขนาดย่อเลยก็ได้จากวิดีโอคลิก ที่ชื่อภาพหรือเลือกขนาดย่อเข้าวิธีไหนก็ได้เหมือนกัน นะครับ ไปตรงนั้นก็ได้เหมือนกันเถอะเลือกภาพขนาดย่อเราก็ได้เลือกได้แค่3ภาพที่เขา สร้างมาให้เราแต่ เราสามารถสร้างภาพขนาดย่อที่กำหนดเองของวิดีโอเราได้ นะครับเขาบอกว่าหากต้องการอัปโหลดภาพขนาดย่อที่กำหนดเองคุณต้องมี บัญชีที่ได้รับการยืนยัน นะครับ คลิกเข้าไปเลย คลิกที่บัญชีที่ได้รับการยืนยัน เขาก็จะมีขั้นตอนที่1การยืนยันบัญชีผ่านโทรศัพท์เป็นการปลดล็อกฟีเจอร์ เพิ่มเติมของ YouTube ให้กับคุณและช่วยให้เราแน่ใจว่า คุณเป็นครีเอเตอร์ YouTube ตัวจริงไม่ใช่หุ่นยนต์ไม่ใช่ robot นะ นี่เราดูข้อมูลเพิ่มเติมเราไม่ต้องคลิกเข้าไปเสียเวลาเปล่า นะครับเลือกประเทศของเราก็ประเทศไทยเห็นไหมครับ ให้เราส่งรหัสยืนยันให้คุณทางไหนล่ะเลือกอันล่างสุดเลยส่งข้อความรหัสยืนยันให้ฉันนี่ ครับ ก็จะมีเมนูเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราเลยนะครับเพื่อยืนยัน นะครับ ว่าช่องของเราจริงๆมีตัวตนจริงๆให้เขาส่งมาที่เบอร์นี้ โอเคคลิกส่งไป หลังจากนั้นเราก็เอารหัสเลข4หลักที่เขาส่งมาให้เรา นะครับ กรอกลงไปยืนยันตัวตนของเรา คือรหัสยืนยัน YouTube ของคุณมี อะไรบ้าง748339คลิกส่งเพื่อยืนยันเห็นไหมครับ YouTube ก็จะยืนยันช่องของเรา ช่องนี้ ว่ายืนยันแล้วยินดีด้วยบัญชี YouTube ของคุณได้รับการยืนยันแล้ว ดำเนินการต่อคลิกต่อไปได้เลย ครับเรามาดูความแตกต่างหลังจากนั้นเราก็กลับเข้าไปหลังบ้านของเรา Creator Studio หรือเราจะออกเข้ามาใหม่ดีกว่า นะครับ เข้าไปที่ YouTube ใหม่เลย ครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะวกวนว่างั้นแหละคลิกออกมาแล้วมา YouTube ใหม่แล้วก็ไปที่ รูปโปรไฟล์ของเราไปที่ YouTube Studio การเข้าหลังบ้านนั่นเอง นะครับจะแก้ไขจะทำอะไรก็มาหลังบ้านไปที่วิดีโอเหมือนเดิมมาดูซิว่าเราแก้ไขไปเรียบร้อยแล้วเราสามารถเปลี่ยนภาพขนาดย่อได้ไหมเห็นไหมครับ ที่เขาบอกว่า ตัวเลือกเพิ่มเติม แก้ไขคำอธิบาย แก้ไขลิงก์อะไรเนี่ยเขาบอกให้เราเข้าไปตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆเข้าไปที่ทางเดิมที่ผมแนะนำนั่นเองครับ ไปที่รายละเอียด เพื่อจะไปดูไปยืนยันนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ พอเพื่อนๆเข้ามานี้จะต่างจากตอนแรกที่เรายังไม่ทำการยืนยัน ตอนนี้เราสามารถอัปโหลดภาพขนาดย่อได้แล้ว เห็นไหมเราไม่เอา 3 ภาพที่ YouTube ทาง AI กำหนดมาให้เราคลิกเข้าไปที่นี่ เราก็สามารถที่จะไปเอาภาพที่เราต้องการ เป็นปกคลิปวิดีโอของเราไหมครับ พอเราคัดเลือกแล้วเราก็บันทึก ก็เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับว่าเราสามารถเปลี่ยนปกคลิปของเราได้ตามที่เราต้องการแล้ว ก็โอเค ถือว่าเรียบร้อยครบถ้วนกระบวนความในการเปลี่ยนหน้าปกคลิปหรือภาพขนาดย่อของคลิปวิดีโอของเรานะครับ เพื่อนๆช่องไหนที่กำลังทำ YouTube เวลากำลังสร้างช่องของตัวเอง ก็ยินดีด้วยนะครับ ให้กำหนดให้สร้างช่องให้มีคุณภาพนะครับ ผลิตผลงานที่ดีออกสู่สายตาท่านผู้ชมนะครับ เพื่อดูแลชุมชนดูแล FC ของเรานะครับ ถ้ามีปัญหาสงสัยในการทำ YouTube ก็สามารถวางปัญหาไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ผมยินดีที่จะตอบ ยินดีที่จะให้คำแนะนำกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ด้วยความจริงใจ ขอให้เพื่อนๆทำ YouTube อย่างมีความสุขสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะต้องล่ำลากันไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณนะครับที่ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยก็ดีนะครับ จะขอบคุณยิ่งจะได้เห็นคลิปก่อนใครเลยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ